เสี่ยวเสี่ยวเข้าข้างมันนะบอก
ระวังเด้อระวังเด้อ
ตัดพอจำได้จำหนึ่งก็อันนั้นแล้วนะ เนาะ
แม่น
พอบาดนี้นะ
เอ้
ได้ โอเค
เอ้ามวดมันยังยืมใส่ตรงนี้
<laughs>
โอ้ย
โอ้ยกันพลาดมา บุญล้อมมึงดูเจ้า
ว่าแล้วนักวิชาการ
อาชีพเก่า
<laughs> อาชีพเก่า
รอดตาย
รอดตาย
<laughs> เอากราบสบายดีและสวัสดีเนาะ FC ทุกๆคนพี่น้องเนาะ เอา ต่อเนาะพี่น้อง ทางนั้นก็คือพากันแอมได้แล้วเนาะพี่น้องแล้วแล้วเนาะ โอ้ยแป๊บเดียวตัวนี้เนาะ
มันน้อยเด้
มันน้อยเด้
เจ้าได้บาทนี่
ไปบ่
เออ
ได้
สีได้บาทนี่นะ
<laughs> ต้มต้มแล้วแหละเนาะเดี๋ยวตัดแล้วก่อน
ทางนี้นั่นก็ขึ้นรถ
ทางนี้ก็ขึ้นเลยบ่
แม่น
เอา
มุงไรก้น
มุงไล่
มุงไล่ก้นเลยเนาะเอาเอาเนาะพี่น้อง
วิชาการดีเนาะ
เอา
เอาพี่น้อง
เอา
โอเค
แบบนี้เลย
เออ
ยกแบบนี้เลยเนาะพี่น้อง
นอนคนละสั้นบ่
บ่ให้แม่นนอนหลายชั้นเด้
โอ้แบบนี้ได้หนักโทษนอนเนาะ
บ่ปานนี้ติ
เพิ่นเคยเป็นนักโทษ
ถามค่อยนี่
แน่นอนเออเจ้าเคยนอนบ่
ชั้นเดียวชั้นเดียว
ชั้นเดียว
ไปชั้นอัด
สิมีชั้นหนึ่งชั้นสองแต่
มา
เออ
ไปตัดออด
ไป
ว่าผู้ขึ้นขึ้นน้ำรถ
บ่น้อยขึ้นไป
มุงพี่มารถ
ใช่แล้วว่ากล้องลักกล้อง
ใช่เนาะ
อ่ะน้องพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็ตัดได้สามเสาแล้วพี่น้องเนาะ
ไปนอนชื่อ
เริ่มค่ำเริ่มมืดแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เออ โอ้ ถ้าบ่ได้จักเบาไล่นี่บ่โอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะจะว่าจังได เอา โอ้ เลย โอ้ โอ้ อาดเลย เอา สิขาดแล้ว สิขาดแล้ว ยังเหลือหน่อยหนึ่ง
นี่เนาะ นี่เนาะ
เซียนอีหลีเนาะ
มีค้อน
ได้แล้วบ่
เออ ค้อนใส่เข้าไปเลยแหละนะ เอา เรียบร้อยพี่น้องเนาะ เอาเนาะ <coughs> เอา ทางบ่าวลี
ตัดดีๆ นะหนู
โอ้
นี่
โอ้ เฒ่าแก่จีนเด้เนาะ
เอาแว่นมาดิ เอาแว่นมาใส่หน่อยดิ มีแว่นไหม ใช้แว่นนะ
เอาแว่นใช้บ่ยาแว่นเจ้าน่ะ
สบายดีพี่น้องเนี่ย
สบายดีเด้อ นะ เนาะ สบายดีเบิดสุผู้สุคน โดย โดย สบายดีอีกรอบหนึ่งพี่น้องเนาะ ยามค่ำๆ พี่น้อง เอ้า คือเป็นจังซั่นเหรอ น้ำมันเบิดบ่
มันบ่ถนัด
อ๋อ
แม่นอยู่ มันน้อยโพด
ยาก มันอยู่ยาก เป็นแต่ยังฮักอยู่
แบบว่ามันบ่ได้อีหลังมาเนาะ
มันบ่ได้อีหลัง
แบบว่าเฮาสตาร์ทเครื่อง
ต่ำโพดบ่ บ่ไร
เรียบร้อยแล้ว เอฟสเปเล่แล้ว
ว่าเด้อ เอฟสเปเล่
ย่านได้ข่อย
เด้ เด้
จับให้แล้วเด้
บ่าวน้อย บ่าวน้อย
ไปเลย ไปเลย
โอ้ย บ่ เพิ่นก็อันนั้นอยู่ได๋
เอาเลย
เพิ่นก็ตัดฟืนขายอยู่ได๋ เห็นแต่ว่าก็ได้ ลองมึงดู ลองมึงดู โอ้ย แบบว่าเกี่ยวกับพวกจักรพวกหยังเนาะ เป็นพวกตัดเหล็กตัดหยังเนาะ บ่าวลีเนาะ วู้ เรียบร้อย ผู้เหนื่อยๆ เราเฮ็ด <laughs> บ่เป็นหยังดอกงานนะ
เด้อ เด้อ
โอ้โห โอ้ มันอ่อนได้ฮะ เอาน้อย
เฮ้ย มันดอก มันดอก
มันดอกได้ฮะ มันดอกตัวนั้น เออ มันดอก มันดอก <laughs> มันดอก มันดอก เอานี่ไปเป็นหยัง เอานี่ไปบ่ เอาเตียงไปบ่ เอาเตียงไปเขาว่าเนาะ เอาไปหาก่อน ไปแบบนั้นเลยบ่
ได้บ่ ได้บ่
เหยียบก็ได้นะ
โอ้ เยี่ยม โอ้ หวาดเสียว ຮຽບຮ້ອຍ. ภารกิจเสร็จไปแล้ว
ເອົາ ເອົາ
ຄັກບາດນີ້
ລົງມາບາດນີ້
ໄປຂຶ້ນບາດນີ້ ບ່າວນ້ອຍກັບບ່າວຍາວບໍ່?
ໄປກັບໂຕນ້ອຍ
ໄປເລີຍ ຂຶ້ນກໍໄດ້.
ອ່ະ ເນາະ
ມາ ມາ ສີມາ ສີມາ
ສັງກະສີ ການ ໃນການນີ້ ຄັກແນ່ອີ່ຫຼີ ທາງນັ້ນກໍຫິ້ວມາເລີຍ.
ໂອ້ ຂ້ອຍລອງເບິ່ງກອກໃໝ່ກ່ອນເດີ ລອງເບິ່ງນ້ຳໃໝ່ບໍ່ໄດ້ບໍ່?
ມັນຍັງ
ໄປ ປະທານ ໄປເອົານັ້ນມາ ໄປເອົາສັງກະສີມາກ່ອນ. ທາງນີ້
ເອົາເລີຍ
ໄປເລີຍ.
ໂອ້ ແກະແບບໃດນະ ແກະຊ່ຳກິນ ກິນສົນນ້ອງເຈົ້າຂອງເດ້ນະ.
ຢ່າແລ້ວ ຂ້ອຍແກະບໍ່ເປັນເຮັດໄດ້ຊະ.
ເອີ ແກະສັງກະສີກໍຍັງບໍ່ເປັນ.
ບໍ່ເປັນແລ້ວ ຂ້ອຍກໍຢ້ານເນາະ.
ນ້ຳໄດ້ເຮົາບັດນີ້
ນ້ຳ ກອກໄດ້ນ້ຳກະ
ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ບໍ່ວ່າຈັກແຜ່ນນີ້ເນາະ.
ຊິພໍຢູ່ບໍ່ບຸ?
ເອັດສະເປເລ່ອີ່ມແລ້ວບໍ່?
ມັນກໍໄດ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະ.
ມີສ່ຳນີ້ເດ້.
ເອົາແລ້ວຍັງບໍ່ໄດ້ຫຍັງເລີຍມື້ນີ້ນະ.
ເອົາ ພີ່ນ້ອງ
ໄດ້ແຕ່ແບບເກົ່າ
ແບບເກົ່າແລ້ວ.
ໃບໝອກມົດກໍຈັກເປັນຈັ່ງໃດ.
ຮະ?
ບໍ່ຢາກມົດໄປກໍຈັກເປັນຈັ່ງໃດເດ.
ໝອກມົດນະ
ໝໍຊິມີຢູ່ ຍັງມີລົງງານຢູ່.
ພຸ້ນແຫຼະ ລົງແລ້ວພຸ້ນແຫຼະ.
ຍັງບໍ່ລົງບໍ່ຈັກ ຍັງບໍ່ລົງຢູ່.
ມີທັງເບິດຈັກ.
ທາງບ່າວຍາວກັບບ່າວນ້ອຍເນາະ ຂຶ້ນໄປລໍຢູ່ເທິງພຸ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄວາມຄືບໜ້າກໍໃກ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ກຳລັງຊິເລີ່ມມຸງເນາະ. ນີ້ເນາະ ເອົາ ຖ້າເບິ່ງນຳກັນພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງໄປເລື້ອຍໆ. ອ່ະ ຕອນນີ້ກໍລົງມືແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ຮຽບຮ້ອຍເນາະ.
ແມ່ນ ກຳລັງນີ້ແຫຼະ.
ຄັກດີຕາກ້ອງເນາະ.
ເຮີ້ຍ ໝູຄືຢຽບແທ້ນະ.
ຜົມໄມ່ຮູ້.
ຍິງໆໆໆ.
ເລີຍ ເລີຍ
ເລີຍບໍ່?
ອອກເລີຍ
ເອົາກ້ອນມາອີກ ກ້ອນມາ ກ້ອນ ກ້ອນ ເອີ ກ້ອນ ອີກອັນໜຶ່ງນະ ເຮີ້ຍ.
ຕ້ອງໃຊ້ເລີຍມື້ນີ້ ມີແຕ່ວ່າ ເອົາ ເຮັດສູດເກົ່າຫັ້ນແຫຼະ.
ມາອີກອັນໜຶ່ງເລີຍ. ໄດ້ບໍ່ນ້ອງເມຍ?
ໂອ້ ດຳຄືຢູ່ເນາະ.
ໂອ້ ລົງຕຽງ ຕຽງໃຫ້ຄຸນໂບນະ. ຕຽງບໍ່ໜ້າໄດ້ເນາະ.
ໄມ້ມັນນ້ອຍເດ້ ໄມ້ມັນອ່ອນ ມັນກໍເດ້ງດຶງ.
เหยียบบ่ได้เด้ตัวนี้ ลำบากแน่หนึ่ง เบิ่นพุ่นละจังเหยียบได้ โต โอเค
อาจารย์ตั้งไว้ เดี๋ยวคิด
เอา
ก็ดี เราเฮ็ดหลายยาวเลย
เพราะว่าสิเอาไว้
ล้าง อาจารย์นะ นี่เราเฮ็ดแบบหลายยาวเลยเหรอ
พอดีมันทันแห้งน้ำถือ
ตั้งอยู่ใน
เฮ็ดจานลาวเฮานี่ ไหลไปเด้
ไหลเลยเนี่ย เปิดเลยวะ ยิงยาวเลย ฮะ
นะ
ตัวนี้แล้วนี่ ยาวบ่ได้น่ะ ยาวบ่ได้
บ่าวบุญ
เฮ้ย
บ่าวบุญ บ่าวบุญอยู่ใกล้ๆ มีแต่เสียงบ่าวบุญเลย
โอ้เนาะ เจ้าเปิดยาวดี
เฮ้ย ไปตายบ่เฮ้ยมึงเฮ้ย
บ่แล้วหรอกมันนี่
คือแต่คอยครับ
บ่แล้วหรอก ลงมาแล้ว
แขนกงไปแล้วบ่ดิ นักได้สะจ้อยแกล้งข่อย
เจ้าน่ะเฮ็ดเอา
มื้ออื่นเช้า พอดีมื้ออื่นแก้ขามันจะตากมาเพิ่มอีก
มันมุงสังกะสีถ่าดอก
แปดแผ่นบ่ ถ่ากันเด้อเฮ้ย เว้าอยู่เนาะ เปรียบบ่ได้ บ่ได้เลยนะ จะบ่ได้สอนอีกนะ
ได้ยัง ยังอยู่ว่าซั่น
มา สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะ ต่อคลิปที่ 3 จนค่ำเลย บ่แล้วพี่น้องเอ้ย สังกะสี
บ่เตียงเลย
ฮะ
ยังบ่แล้วดอกมื้อนี้
เอสเปเล่บ่
มันคือเว้ากันนั่นแหละ
เออ เอาส่ำใดก็ส่ำนั้นก่อน
โทษขออภัยเนาะ
ใส่ไว้อยู่นี่พี่น้องน้ำ
เอาสุดความสามารถ
เพราะว่ามันค่ำแล้วเด้เนาะ มันค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ พี่น้องเอ้ย ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว
โดย
อาจารย์
โดย โดย
โดย
ก็เลยพบพ้อกันมื้ออื่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
มันมุงได้บ่แหละที่เอาขึ้นนี่ ทำ เอาชั้นนี้ก่อนก็ได้นี่ ใส่ให้มันนั่นก่อน จังหน่อยผัดชีนั่นได้ สังกะสีเฮานี่ ตีเท่านั้นบ่ไร เพิ่งว่าปัด
พอกดนี่แหละ
เบิดแสงแล้ว ມີແຕ່ສັງກະສົບ
ອ້າວ ບ່າວຍາວເພິ່ນກະເນາະພີ່ນ້ອງ ຕອກຢູ່ເນາະ ແຕ່ວ່າບ່າວນ້ອຍເພິ່ນລົງມາແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ເຫັນຮຸ່ງເນາະ
ບໍ່ເຫັນຮຸ່ງ ມັນມືດແຫຼະເນາະ. ມື້ນີ້ພາລະກິດກໍຄືເຮັດອັນກະຕ໊ອບນີ້ ຄືມື້ນີ້ຄືຊິບໍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕ້ອງມື້ອື່ນເນາະ.
ພໍຢູ່ບໍ່?
ປະມານ ເກົ້າແຜ່ນ ຊຸດບໍ່? ຮອດບໍ່?
ໂອ້ ບ່າວໄລກໍຂຶ້ນໄປຕອກຊ່ອຍຢູ່ເນາະ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຊິປະມານນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ຄືຊິບໍ່ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ງານກໍໄດ້ ໄດ້ຢູ່ປະມານສອງແຜ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາມແຜ່ນເທົ່ານັ້ນແຫຼະ ມຸງໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ເນາະ ເພາະວ່າມັນຄ່ຳກ່ອນແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຊຸມເຮົາກໍເລັ່ງມືສຸດໆເລີຍເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດກໍຂອບຄຸນພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ກະຄລິບນີ້ກໍຊິຂໍເນາະ ຈົບເອົາໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະ. ຂອບຄຸນຫຼາຍໆພີ່ນ້ອງ ຝາກເບິ່ງໂຄສະນາແດ່ເດີ. ໄວ້ພົບພໍ້ກັນຄລິບໜ້າພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເອົາ ສະບາຍດີເບິດທຸກຜູ້ທຸກຄົນພີ່ນ້ອງ. ໄປກັບພາບບັນຍາກາດກະຕ໊ອບສາວແຕ໋ວພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ໄປແລ້ວ.